ไม่ได้มาแจ้งความเพราะเราได้ดำเนินการแจ้งความไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับวันนี้ที่มาที่กองปราบเนี่ยก็เพื่อมาติดตามสอบถามความคืบหน้าว่าเรื่องราวที่ได้แจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนในที่กองปราบไปเนี่ยว่าดำเนินการไปถึงขั้นตอนไหนนะครับนี้ครับ
เมื่อวัน ที่ 22อะค่ะ คือเขา เข้าไปที่ห้องแล้วเขาคุกคามแบบข่มขู่จะทำร้ายอะค่ะ
พวกนี้เนี่ยเป็นกลุ่มคนที่ มีสิทธิ์เลือกตั้ง นะครับ แล้วก็เป็นกลุ่มคนที่ โดนเก็บบัตรประชาชนไป แล้วไม่ได้รับค่าตอบแทน ก็เข้าใจผิดคิดว่าคนนี้จะต้องเป็นคนดำเนินการนำค่าตอบแทนมาให้ ก็จึงบุกรุกเข้ามาที่ที่พัก แล้วก็มาทำลายทรัพย์สินมาปิดกั้นมาล็อก ลูกกุญแจมาเอากาวหยอดจึงไม่สามารถเข้าที่พักได้
ค่ะแล้วหลังจากนั้นเขาก็ไปตะโกนถามชื่อว่า ใช่ชื่อคนนี้ไหมแต่ว่าด้วยตัวเองไม่ได้ทำผิดอะไรก็เลยออกมาจากหน้าห้อง เสร็จจากนั้นเขาก็เลยไปทวงสิทธิ์ที่ว่าเขาอยากจะได้เอกสารบัตรประชาชนเขาคืนเอกสารนะคะแต่ทีนี้ทางเราไม่มีให้เพราะว่า ทาง ที่พรรคการเมืองอะค่ะ เขายังไม่ได้คืนไอเอกสารที่คนไม่มีสิทธิ์อะค่ะ มาให้เราก็เลยไม่มีให้เขาอะค่ะแต่ถ้าไม่มีให้เขาเขาก็จะ อยากได้เป็นตัวเงินนะคะ500 บาทต่อคนนะคะ แต่นี้เราไม่มีให้ไงเพราะว่าเราไม่ได้ เป็นคนผู้แจกจ่าย มันมีอีกคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนที่เป็นผู้แจกจ่ายแต่เพื่อนคนนี้เขาจะปัดความรับผิดชอบอะค่ะ มาให้กับทางเราอะค่ะ แล้วเขาก็ไปคุกคามแบบว่าเขาจะเอามีดไปฟันมั่งอะไรมั่งเนี่ยค่ะเราก็เลยหนีออกทางข้างหลังโดยที่ลูกสาวอะค่ะไปทันเหตุการณ์พอดีก็ช่วยเอาออกข้างหลังแต่ว่าข้างหน้านี่เขาจะรับเหตุการณ์ไปก่อน แล้วก็หนีออกข้างหลังอะค่ะแล้วหลังจากนั้นก็เข้าคอนโดไม่ได้เลยเขาเอา กาวกระช้างอะค่ะไปหยอดทั้งสองรูเลยคือไม่สามารถเข้าได้เลยอะค่ะ ร่วมเดือนแล้วอะค่ะ
ร่วมเดือนแล้วครับ
ก็รายเราเห็นเร่ร่อนไปเรื่อยไปขอ ความช่วยเหลือตอนนั้นพี่ไม่รู้เหตุการณ์เพราะว่าพี่ได้ทำงานแบบช่วยเหลือพรรคการเมืองคนหนึ่ง
เดี๋ยวเขาจะตื่นเต้น คือทางพี่เขาเนี่ยเขาทำงานและมีความสนิทสนมกับพรรคการเมืองพรรคการเมืองหนึ่งผมขอใช้คำแบบนี้นะ แล้วพอถึงกำหนดการวันเลือกตั้งใกล้วันเลือกตั้งเนี่ยพรรคการเมืองดังกล่าวเนี่ยก็บอกว่า บอกรถช่วยผมหาเสียงหน่อยหาอะไรหน่อยแต่ด้วยตัวเขาเนี่ยเขาไม่ได้รู้จักคนเยอะไม่รู้จักอะไรก็จึงไปบอกกล่าวกับเพื่อนที่เขานำเสนอเมื่อสักครู่นี้ว่าให้ช่วยหาคนหาอะไรให้หน่อย นั่นแหละมันจึงเป็นที่มาพอเขาไปหาคนมาได้อะไรมาได้ก็ดำเนินการส่งต่อให้กับพรรคการเมืองนั้นๆนะครับแล้วพอถึงเหตุการณ์ตอนหลังมามันอุบัติเหตุกันมาอะไรกันมาเนี่ยกลุ่มคนที่ส่งบัตรไปแล้วไม่ได้ เขาก็ปัดมาให้ว่าเนี่ยคนนี้เป็นคนเก็บให้ไปทวงกับคนนี้ คนนี้ก็เลยจะต้องรับเคราะห์แต่จริงๆแล้วมันมีตัวละคร อีกคนหนึ่งถึงสองคนที่เป็นกระบวนการเรื่องนี้อยู่ ครับ
เขาจะได้เอาไปเช็คว่าคนนี้มีสิทธิ์ในเขตของสายไหมไหม เราค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นสำเนาที่แบบผ่านของสายไหมอ่ะ เขาก็ติ๊กเป็นรายชื่อมาในวันนั้นเขาก็ส่งมาว่า มันผ่าน65คน แล้วเขาก็มีการใส่ซองมาปัญหาประมาณ50คนค่ะที่ทั้งหมดมัน115คนนะคะแต่ที่ผ่านของเขตสายไหมมัน65คนค่ะ และหลังจากนั้นคือคนที่ไม่ผ่าน50คนเนี่ยเขาต้องการรายชื่อเขาต้องการเอกสารเขาคืน
ต้องการเอกสารคืน
แต่ทางพรรคเขายังบอกว่ายุ่งไม่มีเวลาอะไรเงี้ย ก็เลยปัดความรับผิดชอบมาให้ทางเราหมดเราก็ไม่มีเงินตรงนั้นที่จะไปเยียวยาให้เขาอะค่ะ แต่พอเราโทรไปหาเขาอะ เขาจะพูดบอกวันนี้เขาไม่พูดนะก็คือเปิดลำโพงให้คนที่ไปบุกรุกเนี่ย เขาได้ฟังแต่นี่เขาไม่ยอมฟังอ่ะ เขาไม่ฟังท่าเดียวก็ต้องหาวิธีหนีออกทางหลังบ้านนะคะดังอ่ะ
แบบพูดชื่อแล้วรู้จักเลยไหม
รู้จักค่ะ
ก็รู้จักแต่ขออนุญาตไม่พูดดีกว่ารายละเอียดอยู่ในสำนวน
มี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพอความมันปรากฏขึ้นมาเรื่อยๆเดี๋ยวจะออกมาเองเพราะว่าคู่แข่งที่อยู่ในเขตที่สายไหมมีไม่กี่พรรคครับ บางเรื่องเราได้แจ้งความท้องที่แล้วก็บางเรื่องเราไปร้องที่กกต.ส่วนเรื่องนี้มันเห็นว่ามันเกิดการคุกคามแล้วเป็นชายฉกรรจ์บุกเข้าไปห้องผู้หญิงที่อยู่เนี้ยผมเลยจึงนำความมาแจ้งกองปราบแล้ววันนี้ผมก็จะมาสอบถามว่าความคืบหน้าว่าคดีที่มาร้องทุกข์เนี่ย
ไปถึงไหนแล้ว
ดำเนินการถึงอย่างไรถ้าขั้นตอนกองปราบไม่สามารถรับจะส่งกลับพื้นที่ก็สุดแท้แต่เราจะได้มาถามความคืบหน้า
และเราไม่รู้ว่ามันผิดกฎหมายอะไรเงี้ยคือด้วยความที่แบบเราก็คนบ้านๆเนาะคือเคยแบบ ขอความช่วยเหลือตั้งแต่ช่วงแบบโควิดอะไรเนี่ยค่ะช่วยเหลือมาตลอด ก็เลยเขาขอความช่วยเหลือมาแบบนี้เราก็เลยรับปากเขาไปว่าจะช่วยเพราะว่าเหมือนก็ตอบแทนบุญคุณเขาอ่ะโดยที่เราไม่รู้แต่เราไม่ได้ทำเองก็คือให้คน ทำแทนเพราะเราไม่ค่อยรู้จักในการที่ไปหาซื้อเสียงอะไรเนี่ยค่ะ
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าถ้าจะ บอกว่าเป็นการส่งเสริมการทุจริตในการเลือกตั้งเนี่ยคือต้องถามก่อนว่าโดยบริบทเนี่ยของผู้เสียหายท่านนี้กับตัวผู้สมัครเนี่ยเขามีความสนิทสนมคุ้นเคยกันมานานยาวนานพอสมควร มีความช่วยเหลือกันมาฉะนั้นเนี่ยพอถึงเวลาการเลือกตั้งเขาก็บอกว่าช่วยผมหน่อยช่วยผมหาเสียงให้หน่อยช่วยอะไรให้หน่อยแต่เนี้ยในรูปแบบของการหาเสียงเนี่ยเขาก็นำไปบอกกล่าวกับอีกบุคคลหนึ่งบุคคลหนึ่งก็ส่งเป็นบัตรประชาชนเป็นอะไรมาเลยเขาก็ ในเมื่อหามาได้อย่างนี้ก็คือการนำส่ง พอนำส่งเขาก็รับมาก็ส่งต่อก็รูปแบบก็เป็นอย่างนี้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ผลกระทบมันดันเกิดกับเขาไม่คิดว่ามันจะเกิดขนาดนี้ มันเดือนกว่าแล้วที่ว่าไม่มีที่อยู่ เท่าที่สอบถามผมคิดว่าจะไม่กล้าทำอีกแล้วครับแบบนี้ฮะ
ใช่ค่ะ
เขาแจ้งว่าไงคะ
เขาแจ้งมาบอก เขานัดให้ไปเจอเขาที่พัก
อ่าฮะ
เราก็พาคนที่จะช่วยอะค่ะอีกคนหนึ่งพาไปด้วย
อ่า
พอพาไปเสร็จจากนั้นเขาก็ชี้แจงรายละเอียดว่าให้ไปขอเอกสารให้เขาถ่ายบัตรมา
อ่าฮะ
แล้วก็ให้เซ็นชื่อแล้วก็เขียนเบอร์โทรทุกคนที่ว่า ถ่ายเอกสารบัตรมาค่ะ
อ่า
ทุกคนหลังจากนั้นก็มอบหมายให้อีกคนไปทำเพราะว่าพี่ไม่ค่อยรู้จักใครในนั้นให้หัวละ500ต่อคนที่ว่าเราไปหา
อ่า
คนคนนั้นต้องได้แต่ไม่ใช่คนที่หาได้นะคะ
อ่าอ่า
เขาเสนอให้กับผู้มีสิทธิ์นะไม่ได้เสนอกับคนนี้
อ่าค่ะ
ค่ะ
แล้วตัวพี่เนี่ยได้ส่วนแบ่งอะไรไหม
ไม่ได้อะไรเลยค่ะคือช่วยอย่างเดียวไม่ได้สักบาทหนึ่ง
แล้วเพื่อนเพื่อนพี่คนที่ไปหามาคะ
เขาได้ค่ะเขาได้ค่าหัวจากสมมติเขาให้500ใช่ไหมคนนั้นเขาไปจ่าย400ค่ะเขาได้เอง100ค่ะ
อ่า อ๋อหักไป100
ค่ะ ค่ะก็อยากจะเข้าห้องให้ได้ค่ะเพื่อจะเอาของออก ค่ะยังเข้าไม่ได้
ใช่ครับใช่ครับ ทนายเทพฤทธิ์ครับ
ครับนามสกุล
ชัยภูมิพิทักษ์ครับ
ขอเบอร์ด้วย
096 886 7704 ครับ
ท่าทางจะแข็ง
โอ้โหโคตรแข็งเลยว่ะ แม่งไม่มีสลัก